ที่เรือนไม้เก่าหลังเล็กๆชายป่าเขตเวียงลายค่าเป็นที่อยู่อาศัยของแม่และลูกๆสองคนฐานะยากจนครอบครัวหนึ่งแม่เป็นหญิงรูปร่างผอมซูบซีดอายุราวไม่เกินสามสิบปีส่วนลูกสองคนยังเป็นเด็ก คนโตเป็นหญิงอายุสิบเอ็ดปีคนเล็กเป็นชายอายุเก้าปี ในตอนเช้าก่อนกินข้าวและในตอนเย็นก่อนกินข้าวมื้อเย็นแม่และลูกทั้งสามคนนี้มักจะจูงมือจูงแขนกันออกจากบ้านไปยืนอยู่ใต้ต้นงิ้วแดงหน้าบ้านเสมอเสมอ แล้วก็พากันเหม่อมองไปทางทิศตะวันออกด้วยความคิดถึงห่วงหา ทางทิศตะวันออกเป็นทางเดินเส้นเล็กๆที่ยาวไกลสุดสายตาเรื่อยไปในแดนป่าที่มีภูดอยสูงสลับซับซ้อนกั้นบัง ทางเส้นนั้นเป็นเส้นทางที่พ่อของลูกๆสองคนเดินอำลาจากไปเมื่อปีกลายบอกว่าจะไปรับจ้างทำงานก่อสร้างที่เมืองเชียงตุงเมืองใหญ่ไกลแสนไกลเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว แต่ครั้นพอครบปีพ่อก็ยังไม่กลับมาปล่อยให้ทุกคนหงอยเหงาคอยหาพากันมายืนมองทางทั้งเช้าและเย็น แม่จ๋าทำไมพ่อไม่มาสักที บอกว่าจะกลับสงกรานต์นี่จ๊ะพ่อทำอะไรอยู่นะไม่รู้หรือไงว่าพวกเราเป็นห่วง เด็กหญิงซึ่งเป็นลูกสาวคนโตที่ชื่ออิงคำเอ่ยขึ้น นั่นนะสิหนูก็ยังจำได้พ่อเคยบอกไว้พ่อลืมสัญญาจริงๆ จายยองลูกชายวัยเก้าขวบพูดบ้างเสียงของลูกทั้งสองทำให้นางมะจิ่งผู้เป็นแม่บังเกิดความทุกข์และกังวลมากยิ่งขึ้น เธอเมื่อมองไปตามเส้นทางข้ามขุนเขาภูดอยล่องลอยข้ามฟ้าไปเห็นแต่หมู่เมฆล่องลอยไปตามสายลม นางมะจิ่งไม่สบายใจสังหรณ์ใจพูดปลอบลูกทั้งสองเหมือนวันก่อนๆว่า พ่อต้องกลับมาลูกแม่จ๋าพ่อต้องกลับมา พวกเราเข้าบ้านกันเถอะไปกินข้าวกันนะค่ำแล้ว ลูกๆสองคนได้ยินแม่พูดเช่นนั้นก็พอมีความหวังต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอย ตอนพ่ออยู่เวลากินข้าวเช้าข้าวเย็นจะนั่งล้อมวงกันพูดคุยกันหัวเราะหยอกล้อกันเสียงลั่นมีแต่ความสุขใจไม่หงอยเหงา กลางคืนฟ้ามืดมนพอเสียงแมวเหงาร้องพอเสียงหมาหอนเสียงฝนตกเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดความสะดุ้งกลัวลืมตาตื่นขึ้นมาเห็นพ่ออยู่ข้างๆก็อบอุ่นใจความกลัวหายไปสิ้น แต่พอพ่อไม่อยู่บ้านบรรยากาศภายในบ้านก็อ้างว้างว้าเหว ความรู้สึกอบอุ่นที่เคยมีก็เลือนลางจางหายไป ตอนกินข้าวก็รู้สึกเงียบเหงาไม่อร่อยไม่สนุกตอนนอนดึกๆเสียงแมวกัดกันเสียงหมาหอนฝนตกฟ้าร้องก็สะดุ้งผวาตกใจตื่นขึ้นมาไม่เห็นพ่ออยู่ข้างๆก็หวาดกลัวเอาผ้าคลุมโปงนอนตัวสั่นแทบทุกคืน ก่อนนอนแม่จะพาอิงคำและจายยองไหว้พระสวดมนต์ไหว้รูปพระเจ้าพาราที่พ่อเอาติดแปะไว้ข้างฝาตรงหัวนอน ก้มกราบกับหมอนสามหนประนมมือสวดมนต์พูดขึ้นว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พอครบสามครั้งแล้วแม่ก็จะอธิษฐานเบาๆแต่ลูกทั้งสองก็ได้ยินว่า สาธุข้าแต่พระเจ้าพาราขอให้พ่อสายโจมกลับมาโดยเร็วไวเถอะขอให้บุญรักษาขอให้พระรักษาเลยสงกรานต์มาสี่วันแล้วเป็นห่วงเหลือเกินทำไมไม่เห็นมา ไหว้พระอธิษฐานดังนั้นแล้วก็พาลูกๆเข้านอนนึกคิดวิตกกังวลสังหรณ์ใจไปต่างๆนานา จะกล่าวฝ่ายสายโจมผู้เป็นสามีของนางมะจิ่งนั้นก่อนวันสงกรานต์สองวันได้รับเงินค่าจ้างค่าแรงจากผู้เป็นเจ้าของงานตามที่ตกลงกันไว้ครบถ้วนตามจำนวนแล้วก็ดีอกดีใจเข้าไปซื้อข้าวของขนมฝากลูกฝากเมียที่กาดหลวงเชียงตุงพอซื้อหาได้ตามสมควรแล้วก็สะพายย่ามแบกถุงสัมภาระเดินออกจากเมืองเชียงตุงตอนรุ่งเช้าโดยออกทางประตูยางคำซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองก้าวเดินไปตามทางอย่างรีบเร่งระหว่างทางเห็นผู้คนชาวเมืองมากมายหลายคนแต่งกายสวยงามหิ้วตะกร้าใส่อาหารข้าวหวานธูปเทียนดอกไม้ไปใส่บาตรที่วัดพระธาตุจอมศรีเป็นแถวแถวเห็นแล้วก็นึกอนุโมทนา สายโจมเดินไปคิดไปว่าป่านนี้เมียและลูกๆสองคนที่จากมาหนึ่งปีแล้วจะอยู่ดีมีสุขประการใดหนอคิดถึงคิดถึงเหลือเกิน หนึ่งปีที่มารับจ้างอยู่เชียงตุงเขาตั้งอกตั้งใจทำงานไม่ดื่มเหล้าไม่เมายาไม่เที่ยวเตร่กินอยู่อย่างประหยัดอดทนไม่สุรุ่ยสุร่ายจะใช้เงินแต่ละครั้งใจก็คิดว่าลูกเมียรอคอยอยู่ข้างหลังเขาจะต้องเก็บเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อลูกเพื่อเมีย สายโจมหัวใจปลาบปลื้มเงินค่าแรงหนึ่งปีที่ได้แม้จะไม่มากมายแต่ก็ไม่น้อยพอจะเป็นทุนรอนให้ใช้อยู่กินกันอย่างประหยัดไปได้หลายเดือนเลยทีเดียว เขาซื้อปิ่นปักผมอันเล็กๆที่ทำจากเมืองจีนไปให้มะจิ่งผู้เป็นเมียรักอันหนึ่งส่วนลูกสาวซื้อกำไลข้อมือเงินวงเล็กๆราคาย่อมเยาเอาไปให้แล้วก็ของเล่นอันหนึ่งเป็นนกตัวน้อยๆทำด้วยไม้มีรูเป่าอยู่ข้างท้ายเวลาเป่ามันจะมีเสียงดังเหมือนนกร้องเป็นของเด็กเล่นที่ทำจากเมืองจีนเช่นเดียวกันสายโจมเดินไปตามทางวาดฝันไปล่วงหน้า ถ้าไปถึงบ้านแล้วจะซื้อข้าวซื้อของทำขนมไปใส่บาตรพระที่วัดจะทำบุญอุทิศให้กับพ่อและแม่ที่ตายไปเมื่อสามปีก่อน จะเอาเงินไปซื้อตะปูมาซ่อมบ้านให้มั่นคงแข็งแรง ปีหน้าลูกชายคือใจยองอายุครบสิบปีจะให้บวชเป็นลูกแก้วในงานปอยส่างลองที่วัดประจำปี หัวใจของสายโจมพองโตด้วยความสุขเขารอนแรมไปตามเส้นทางอย่างรีบเร่งค่ำลงหาพักนอนที่ศาลาวัดซึ่งมีอยู่ตามเส้นทางในเมืองในหมู่บ้านต่างๆ พอถึงแม่น้ำคงก็ลงเรือข้ามฝั่งมาได้อย่างปลอดภัยอีกสองวันก็จะถึงเขตเวียงลายค่าซึ่งเป็นแดนถิ่นซึ่งเมียและลูกรอคอยอยู่ สายโจมเดินดุ่มไปตามลำพังในทางป่าอันเปล่าเปลี่ยวระหว่างทางเป็นแดนไพรมีแต่เสียงนกเสียงจักจั่นเรไรร้องระงมดังแว่วมา ทันใดนั้นมีผู้ชายสามคนเดินออกมาจากพุ่มไม้ข้างทางตรงหน้าผู้ชายหน้าเหี้ยมเกรียมทั้งสามคนนั้นเดินใกล้เข้ามาในตาพวกมันจ้องมองสายโจมอย่างประสงค์ร้าย สายโจมสะดุ้งก้าวหลบลงข้างทางก้มหน้าทำทีไม่สนใจไม่ใส่ใจ นึกภาวนาขอให้พวกมันเดินผ่านไปอย่าทำร้ายเขาเลย แต่พวกมันไม่ไปพวกมันพากันยืนรายล้อมตัวเขาไว้พร้อมกับชักดึงมีดดาบยาวออกมาแสดงท่าทางข่มขู่พูดเสียงดังขึ้นว่า แกจะไปไหนเดินคนเดียวไม่กลัวหรือ ไปเวียงลายข้าพี่ชายเฮาเป็นคนลายค่าเฮาจะไปบ้าน สายโจมตอบเสียงสั่นๆสังหรณ์ใจว่าเหตุการณ์ร้ายที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาแล้วซึ่งก็เป็นความจริงเมื่อพวกมันพูดว่า วางของทั้งหมดของแกลงเงินทองของมีค่าที่ติดตัวมามีเท่าไหร่ก็ออกมาด้วย เร็วอย่าขัดขืนนะหากขัดขืนแกตายอยู่ในป่านี้แน่ไม่มีใครเห็นศพแกหรอก พูดขู่แล้วมันก็ก้าวเข้ามาใกล้สายโจมใจหายวาบคุณพระช่วยเขาถูกโจรป่าปล้นเสียแล้วมันมีสามคนส่วนตัวเขามีคนเดียวมีเพียงมีดสั้นเล่มเดียวไม่มีทางต่อสู้ได้เลย เร็วได้ยินไหมวางของลง พวกมันตะคอกบังคับสายโจม สายโจมไม่มีทางเลี่ยงรีบวางกระเป๋าสัมภาระลงพลางพูดร้องขอความเห็นใจขึ้นว่า พี่ชายอย่าทำร้ายเฮาเลยเฮาเป็นคนจนลูกเมียของเฮารอคอยอยู่บ้านอย่าทำร้ายเฮานะ อย่าพูดมากเอาเงินออกมาเดี๋ยวนี้ มันตะคอกอีกสายโจมเหลียวซ้ายแลขวายังหวาดกลัวเขาคิดว่าเขาจะยอมให้พวกมันปล้นไม่ได้เงินในกระเป๋าเสื้อของเขาเขาอุตส่าห์อาบเหงื่อต่างน้ำแลกมาทั้งปีจู่ๆพวกโจรเหล่านี้จะมาแย่งชิงไปต่อหน้าต่อตาเขาไม่ยอม แต่ก็จะทำอย่างไรได้เล่าจะทำอย่างไรดีไม่มีทางหนีได้เลยคุณพระช่วยลูกด้วยเถอะเทพพยดาในแดนป่าได้โปรดช่วยลูกด้วย สายโจมผู้น่าสงสารกร่ำครวญร้องวิงวอนภาวนาอยู่ภายในใจ แล้วในบัดดลนั้นเขาก็ดีใจขึ้นมาวูบเขาแลเห็นพระธุดงค์รูปหนึ่งแบกกรดสะพายบาตรก้าวเดินออกมาจากชายป่าสายโจมผู้หมดที่พึ่งรีบร้องขึ้นว่า พระคุณเจ้าช่วยเฮาด้วยเฮาถูกโจรปล้นช่วยด้วยเสียงร้องของสายโจมทำให้โจรสามคนนั้นหันขวับไปมองทางด้านหลัง แต่ภาพที่พวกมันสามคนได้เห็นนั้นไม่ใช่พระธุดงค์อย่างที่สายโจมพูดมันกลับกลายเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวใหญ่มหึมาขนาดเท่าม้าสามตัวกำลังย่างสามขุมเดินแยกเขี้ยวเข้ามาใกล้ตาเขียวปัดยังน่าสะพรึงกลัว เสือเสือหนีแล้วเสือ พวกโจรป่าทั้งสามตกตะลึงพรึงเพริดอุทานร้องแล้วต่างคนต่างวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงตามกันไปอย่างไม่คิดชีวิตอย่างน่าพิศวง พวกมันวิ่ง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 ไปคนละทิศคนละทางยังหวาดกลัวราวกับเป็นบ้าสายโจมมองตามพวกมันยังงวยงงเสือที่ไหนเขาไม่เห็นจะมีเลยมีแต่พระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งกำลังแบกกรดสะพายบาตรก้าวเดินตรงมาเมื่อมาถึงท่านก็หยุดยืนพูดบอกด้วยกระแสเสียงที่อบอุ่นเมตตากรุณาอย่างลึกซึ้งขึ้นว่า โยมเอ๋ยเกิดอะไรขึ้นหนอ พระคุณเจ้าเฮากำลังจะถูกโจรป่าปล้นแต่พอดีพระคุณเจ้าเดินออกมาเฮาจึงตะโกนร้องให้พระคุณเจ้าช่วยพวกโจรมันหันไปมันทำท่าตกใจพวกมันร้องว่าเสือเสือแล้วก็วิ่งหนีทั้งๆที่ไม่มีเสือเลยสักตัว สายโจมประนมมือนมัสการพระธุดงค์หนุ่มอย่างแสนจะดีใจ พระคุณเจ้ามาช่วยเฮาไว้แท้ๆมาทันเวลาพอดีน่าอัศจรรย์เหลือเกินหากท่านไม่มาเฮาคงถูกโจรมันปล้นข้าแล้ว โยมกำลังจะไปไหนหรือ เฮาจะกลับบ้านบ้านเฮาอยู่เวียงลายค่าพระคุณเจ้าล่ะจะไปทางไหน สายโจมถามเสียงสั่นยังไม่หายจากความตื่นตกใจ อาตมาก็จะไปทางนั้นเช่นเดียวกันโยมเอ๋ย พระธุดงค์หนุ่มรูปนั้นบอกเสียงนุ่มนวลและสำรวมกิริยาน่าศรัทธาน่าเคารพเลื่อมใสยิ่งนัก สายโจมผู้โดดเดี่ยวดีใจขึ้นมาวูบรีบประนมมือพูดกับท่านขึ้นทันทีว่า พระคุณเจ้าเฮาขอไปกับท่านด้วยเฮากลัวพวกโจรมันจะย้อนกลับมาทางนี้ ไปเถอะโยมเอ๋ยใกล้ค่ำแล้วไปกับอาตมาก็ได้ไม่ต้องกลัวพวกโจรเหล่านั้นมันไม่กลับมาหรอก พูดแล้วท่านก็ก้าวเดินนำหน้าไปสายโจมก็แบกถุงใส่สัมภาระก้าวเดินตามไปใจเต้นสั่นระทึกหันหน้าหันหลังเกรงว่าพวกโจรจะหวนกลับมาแต่พวกมันก็ไม่มา เดินกันไปเรื่อยๆพอตะวันบ่ายใกล้ค่ำพระธุดงค์หนุ่มรูปนั้นก็พาสายโจมเดินไปหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทางแล้วพูดบอกว่า โยมหยุดพักแรมคืนที่นี่เถอะพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกันต่อนะพักกันก่อนเถอะนะ สายโจมวางสัมภาระลงปัดกวาดพื้นดินหาใบไม้ใบตองมาปูพื้นบริเวณนั้นให้ท่านปักกรดตัดฟืนแห้งๆมากองสำหรับเป็นเชื้อเพลิงในเวลาค่ำคืนที่กำลังจะมาถึง ถัดจากโคนไม้ไปไม่ไกลมีลำห้วยสายเล็กๆไหลรินผ่านเขานิมนต์ท่านไปสรงน้ำส่วนตัวเขาก็อาบน้ำชำระล้างเหงื่อไคลจนสบายกายสบายใจเขาเอาหม้อที่ติดตัวมาต้มน้ำร้อนใส่น้ำตาลถวายท่าน พอมืดค่ำก็จุดไฟฟืนให้สว่างขึ้นระหว่างที่ฉันน้ำปานะซึ่งเขาทำถวาย สายโจมถามท่านอย่างสงสัยไม่หายว่า พระคุณเจ้าเขาไม่เข้าใจเลยทำไมโจรสามคนมองเห็นท่านเป็นเสือแล้วมันก็วิ่งหนีเตลิดไปเช่นนั้น พระภิกษุหนุ่มนั่งนิ่งไม่ยอมตอบในทันที ดวงตาของท่านจ้องนิ่งไปยังกองไฟที่ลุกโชนอยู่เบื้องหน้า แล้วต่อมาอีกครู่หนึ่งท่านก็พูดว่า โยมบางทีโจรสามคนนั้นคงถูกกรรมบันดาลให้เห็นไปคนที่ประพฤติชั่วประพฤติทุจริตไม่มีบุญไม่มีความดีคุ้มครองรักษาช่างเขาเถอะเขาจะเห็นอะไรก็ช่างเขาเป็นเรื่องของเขาอย่าไปใส่ใจเขาเลยตอนนี้มืดแล้วอาตมาจะพาทำความดีขอให้โยมจงตั้งใจโยมรู้ไหมรอดเงื้อมมือโจรมาได้เพราะเหตุใด ท่านถามขึ้นสายโจมได้ยินก็ตอบท่านด้วยความซึ้งใจว่า เพราะท่านมาช่วยเฮาไว้พระคุณเจ้าเฮาฮู้พระคุณเจ้ามาช่วยเฮาไว้ ไม่ใช่หรอกโยมไม่ใช่เพราะอาตมาแต่เป็นเพราะบุญเก่าของโยมทำไว้ดลบันดาลให้รอดพ้นต่างหากเล่า บุญอะไรหรือพระคุณเจ้าเฮาไม่เข้าใจเลยสายโจมถามท่านอีก บุญศีลข้อสองการละเว้นจากอทินนาทานโยมประกอบอาชีพสุจริตไม่ลักไม่ขโมยสิ่งของของผู้อื่นทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบันชาติด้วยเดชแห่งบุญศีลอันบริสุทธิ์ของโยมนั้นจึงทำให้พวกโจรผู้ร้ายไม่สามารถแย่งชิงทรัพย์สินของโยมไปได้ โอ้พระคุณเจ้าเป็นเช่นนั้นหรือเฮาดีใจเหลือเกินใช่แล้วตั้งแต่จำความได้เฮาไม่เคยลักขโมยสิ่งของของใครเลยพ่อแม่ของเฮาสอนไว้เฮากลัวบาปกลัวกรรมเฮาเห็นของมีค่าหล่นอยู่กลางทางเฮาก็ไม่เคยถือเอาเป็นเจ้าของเฮาเก็บได้แล้วก็เอาไปส่งคืนให้หัวหน้าบ้านให้เจ้าหน้าที่เก็บไว้คืนเจ้าของเฮาทำเช่นนั้นจริงๆพระคุณเจ้าเฮาไม่เคยผิดศีลข้อสองเลย สายโจมพูดบอกท่านตามความเป็นจริง นั่นแหละโยมเอ๋ยผลแห่งบุญนั้นจึงคุ้มครองรักษาโยมให้พ้นจากโจรภัยโยมจงรู้ไว้เถอะนะและจงตั้งใจรักษาศีลให้ดีต่อไปทำให้เจริญมากให้ยิ่งยิ่งขึ้น พระคุณเจ้าเฮาปลื้มใจเหลือเกินที่บุญศีลนี้มีจริง มีสิโยมศีลทุกข้อล้วนมีผลมีอานิสงส์ทั้งนั้นศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตาเวระมณีงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใครรักษาได้ชีวิตจะยืนยาวจะไม่ประสบอุบัติเหตุไม่ถูกทำร้ายสุขภาพร่างกายจะแข็งแรง ศีลข้อสองอทินนาทานาเวระมณีได้บอกไปแล้วศีลข้อสามกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีใครรักษาให้ดีสามีภรรยาลูกและบริวารจะเชื่อฟังจะมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีไม่ทรยศ ศีลข้อที่สี่มุสาวาทาเวระมณีมีอานิสงส์ทำให้พูดจามีคนเคารพเชื่อถือน้ำเสียงไพเราะพูดสิ่งใดคนได้ยินได้ฟังก็รักก็นิยมชมชื่น ศีลข้อห้าสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี มีอานิสงส์ทำให้เกิดเป็นคนมีปัญญามีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ฉลาดหลักแหลมไม่เป็นคนบ้า คนมีศีลบริสุทธิ์ย่อมมีโภคทรัพย์เป็นอันมากเพราะมีความไม่ประมาทเป็นเหตุคนมีศีลย่อมมีกิตติศัพท์อันดีงามฟุ้งขจรไป คนมีศีลเข้าไปยังประชุมชนใดๆย่อมแกล้วกล้าไม่เก้อเขินไม่สะทกสะท้าน คนมีศีลย่อมไม่หลงตาย คนมีศีลหลังจากตายแล้วย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ สีเลนะสุขติงยันติศีลนำมาซึ่งความสุขสีเลนะโภคสัมปทาศีลนำมาซึ่งโภคทรัพย์สีเลนะนิพพุติงยันติศีลนำไปสู่พระนิพพานขอให้โยมจงรักษาให้ดีเถิดจงนำไปบอกภรรยาไปสอนลูกๆให้ตั้งอยู่ในศีลหากทำได้โยมและครอบครัวจะพบกับความสุขความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สาธุพระคุณเจ้าสาธุเฮาขอรับศีลจากท่านเฮาจะจำไว้เฮาจะรักษาศีลให้ดีกลับบ้านไปนี้เฮาจะนำพาลูกเมียของเฮารักษาศีลเฮาสัญญาพระคุณเจ้า ไสโจมก้มลงกราบพระธุดงค์หนุ่มด้วยความเคารพศรัทธาซาบซึ้งใจ คืนนั้นพระธุดงค์หนุ่มไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรม ไสโจมก็นบน้อมไหว้จดจำความดีของท่านไว้เป็นแบบอย่างปลื้มปิติเอิบอิ่มใจที่ได้พบเห็นและได้อยู่ใกล้ชิดพระธุดงค์ผู้ทรงศีลทรงคุณธรรม ครั้นพอรุ่งเช้าเขาก่อไฟหุงข้าวทำกับข้าวซึ่งเป็นของแห้งน้อมถวายท่านด้วยความเคารพส่วนหนึ่งสำหรับตัวเองพอมีเรี่ยวแรงเดินทางกันต่อไปตามเส้นทางซึ่งยังอยู่อีกยาวไกลทางเบื้องหน้าโน้นอิ่มกันแล้วพระภิกษุหนุ่มก็แบกกรดสะพายบาตรเดินนำต่อไปอีกจนพ้นทางป่าไปถึงทางสองแพร่ง ทางซ้ายไปทางเวียงลายค่าทางขวาไปทางเวียงกึ๋งท่านหยุดอยู่แล้วหันมาเอ่ยพูดให้พร ขอให้โยมจงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพอาตมาจะไปเวียงกึ๋งจะขอแยกทางจากโยมที่ตรงนี้ พระคุณเจ้าไปเวียงลายค่ากับเฮาเถอะสายโจมเอ่ยนิมนต์ ไม่ละ อาตมามีกิจธุระไปเวียงกึ๋งโยมกลับบ้านเถอะลูกเมียรอคอยอยู่โอกาสหน้าหากมีวาสนาต่อกันก็คงจะได้พบกันอีกนะโยมนะ สายโจมใจหายอะไรอาวรณ์ก้มลงกราบแทบเท้าท่านมองดูท่านแล้วพูดเป็นครั้งสุดท้ายขึ้นว่า พระคุณเจ้าเฮาจะจดจำท่านไว้ตลอดชีวิตว่าท่านเป็นผู้ช่วยชีวิตให้เฮารอดตายได้เฮาจะทำตามคำสอนของท่านเฮาจะรักษาศีลให้ดีพระคุณเจ้าที่เคารพ สาธุเจริญพรโยมสายโจม พระธุดงค์หนุ่มยิ้มหน่อยๆให้แล้ว แบกกรดสะพายบาตรก้าวเดินจากไปจนลับหายไปในหมู่แมกไม้ที่อยู่สองฟากทาง สายโจมประนมมือน้อมนมัสการ ขอบคุณพระคุณเจ้าขอบคุณ พูดพึมพำดังนั้นแล้วก็แบกถุงสัมภาระเดินตามทางแยกซ้ายไปสู่เวียงลายค่า เดินไปเดินไปไม่ยอมหยุดเลยข้ามดอยลงดอยพอตะวันบ่ายคล้อยก็แลเห็นเรือนหลังน้อยของตัวเองอยู่ลิบๆขณะเดียวกันนั้นนางมะจิงและลูกน้อยทั้งสองคนก็พากันออกมายืนอยู่ใต้ต้นงิ้วแดงหน้าบ้าน ชะเง้อชะแงะคอยมองทางดังเช่นที่เคยทำ แล้วบัดดลสายตาของคนทั้งสามก็แลเห็นภาพของสายโจมแบกห่อสัมภาระพรุงพรังก้าวเดินลิบๆมาทางเบื้องหน้าทั้งสามคนแม่ลูกต่างตะโกนร้องก้อง พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว แล้วต่างกระโจนวิ่งไปรับด้วยความตื่นเต้นดีใจจนสุดแสนจะพรรณนาสายโจมวางสัมภาระลงกับพื้นดินแล้วพ่อแม่ลูกทุกๆคนก็โผเข้ากอดกันด้วยความรักความยินดี ค่ำวันนั้นภายในบ้านหลังน้อยเต็มไปด้วยความสุขพ่อแม่ลูกนั่งล้อมวงกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าสายโจมเล่าเรื่องราวการถูกโจรปล้นแล้วมีพระธุดงค์มาช่วยไว้ได้ทันเวลาให้เมียและลูกได้รับฟัง เมียและลูกได้ฟังแล้วก็ยิ้มทั้งน้ำตา อิงคำลูกสาวพูดขึ้นว่า พ่อจ๋าพ่อรอดมาได้เพราะพ่อมีบุญนะจ๊ะพ่อ ใช่แล้วลูกบุญช่วยพ่อไว้บุญคุณของพระธุดงค์ในป่ารูปนั้น สายโจมยกมือประนมเหนือหัวรำลึกนึกถึงพระธุดงค์ในป่าด้วยความเคารพศรัทธาเป็นล้นพ้น และนับตั้งแต่วันนั้นมาสายโจมก็พาเมียและลูกน้อยทำแต่ความดีตั้งอยู่ในศีลในคุณธรรมค่ำลงก่อนนอนก็พากันไหว้พระสวดมนต์วันพระก็พากันไปใส่บาตรทำบุญที่วัดเป็นครอบครัวที่แสนสุขในบ้านหลังเล็กๆชายป่ายากที่จะหาครอบครัวใดเสมอ เหมือน